เรื่องลอการิทึมนะครับ ก็ เขียนไม่ถนัดเลย มีเรื่องเลขยกกำลัง ก็จะมีเรื่องล็อก นะครับที่ไปที่มาก็คือมาจากเลขยกกำลังนั่นเอง สมมุติว่า นะฮะ2ยกกำลัง3เท่ากับ8อย่างเงี้ย อันนี้คือเลขยกกำลังครับ สมมุติว่า คุณครูจะบอกว่า อะไรยกกำลัง3เท่ากับ8อันนี้นะฮะ สมการนี้นะ ตั้งต้นจากตรงนี้ก่อนครับ อะไรยกกำลัง3เท่ากับ8เพราะฉะนั้น หลักการแก้สมการมันจะมี เรื่องของการยกกำลัง นะฮะยกกำลังเศษ1ส่วน3อย่างเงี้ย ยกกำลังทั้งสองด้านเพื่อให้ด้านซ้ายเป็น x ตัวเดียว8ยกกำลังเศษ1ส่วน3อันนี้มันเป็นเรื่องของการแก้สมการ นะครับคือยกกำลังทั้งสองด้านเราก็นี่ตัดกันก็จะหาค่า x ได้ นะครับจบนะ หาค่า x ได้ครับ อันนี้คือกรณีที่ ตัวข้างล่าง เราจะหาตัวฐาน อันนี้อธิบายไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ตัวฐานเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการ นะวิธีการ ยกกำลังทั้งสองด้าน สมมุติว่าตรงนี้ เรา ตัวฐานเราไม่รู้ นะครับหนึ่งแบบละหนึ่งแบบนะแบบที่สอง กรณีที่เราไม่รู้เลขตรงนี้ เลขยกกำลังที่เป็นสมการนะมันจะมีตำแหน่งทั้งหมด1เลขชี้เลขฐานแล้วก็ตัวข้างหลังเท่ากับ นะครับจะมี3ตำแหน่งนี้ เราไม่รู้ตัวที่เป็นฐานเราก็ยก ทั้งสองด้าน ยกกำลังทั้งสองด้านเพื่อด้านซ้ายเป็น x ใช่ไหมครับสมมุติว่า นะฮะเราไม่รู้จุดนี้บ้างนะครับตรงนี้ก็เป็น2ยกกำลัง3เท่ากับอะไรเงี้ย x เงี้ยนะครับ กรณีนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าตำแหน่งนี้คือ x ก็ค่าเท่ากับ8นั่นเองใช่ไหมเพราะ x เท่ากับแล้วนี้ก็ไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับคือตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะทีนี้กรณีสุดท้ายคือตำแหน่งที่เป็นเลขชี้กำลัง นะที่เป็นเลขชี้กำลังครับก็คือสมมติว่าเราให้เลขชี้กำลังเป็นเลขเป็นตัวแปรเป็น2ยกกำลัง x อย่างเงี้ยเท่ากับ นะเท่ากับ8นะครับ
เขาจะเขียนไว้ที่กระดาษที่เหน็บอยู่ที่ลอตเตอรี่ที่เป็นสีต่างๆสีชมพูสีเขียวเขาจะเขียนไว้
เอา หยุดไปก่อนที่
แต่อันนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นว่าเขียน
ข่าว โอ้ ใครเปิดเนี่ย2ยกกำลัง x เท่ากับ8 คือมันเป็นสมการง่ายๆไงเราก็รู้แล้วนี่คือเลข3ใช่ไหมแต่วิธีการเขียนเนี่ย เขียนแสดงวิธีทำโดยที่เราจะหาค่า x นะครับถ้าเป็นกรณีแรกเนี่ยเราก็ใช้ยกกำลังแต่ถ้าเป็นเลขข้างบนเนี่ยเราไม่สามารถจะย้ายฐานเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้ได้เพราะไม่มีหลักการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาเลข ชี้กำลังที่เป็นตัวแปรเงี้ยอยากจะรู้ว่า x มันค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มันเป็นการ หลักคณิตศาสตร์มันเป็นการเขียนสัญลักษณ์เพิ่มเข้ามาใหม่นะถ้าเรามองที่เลขชี้กำลังเนี่ยนะครับถ้าเป็นค่าของตัวแปรเนี่ยเขาจะให้สัญลักษณ์ขึ้นมาว่า log นะ log ครับ log ถ้า เราจะหาเลขชี้กำลังจำไว้เลยครับมันคือ log นะ log เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ log นะ log มันจะมีอยู่3ตำแหน่ง นะตัว หลังเท่ากับ ความจริงหลัง log เรามี2ตำแหน่งนะก็คือตัวหลัง log log ตรงเนี้ย1ที่ใส่ตัวเลขแล้วก็ตัวที่เป็นฐาน นะครับเพราะฉะนั้น ค่า x จะเท่ากับฐานของเลขชี้กำลังมันจึงเป็นฐานของ log นะแล้วก็ตรงนี้คือเลขเท่ากับ log 2ถูกไหมครับ2ยกกำลัง x เท่ากับ8เนี่ยนะครับก็คือ log 8ฐาน2อ่านว่า log 8ฐาน2นะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าถ้า เราจะหาค่า x ที่เป็นเลขชี้กำลัง นะครับมันคือ ล็อกนั่นเองเพราะฉะนั้นฐานของเลข ชี้กำลัง ไปอยู่ฝั่งล็อกจึงเป็นฐานหลักจำง่ายๆเพราะฉะนั้นตำแหน่งพวกนี้ที่เป็นเลขยกกำลังนะ กับ ที่เป็น ล็อกนะนักเรียนต้องจำให้ได้ว่าเลขตรงที่เป็นฐานเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ จำง่ายๆว่าเลข ชี้กำลัง จับมาเท่ากับเลยนะครับเท่ากับล็อกฐาน2นะแล้วก็ล็อก8ฐาน2อ่านว่าล็อก8ฐาน2เลขฐานเนี่ยเขียนเลขน้อยๆต่อไปนักเรียน จะโจทย์จะมีให้แค่นี้ ก็คือล็อก8ฐาน2มีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะใช้วิธีการสมบัติของล็อกให้จำสมบัติของล็อกอีกนะครับก็ ลองพูดคร่าวๆคือล็อก เปลี่ยนเลข8ให้เป็นเลข ยกกำลังนะ8ก็คือ2กำลัง3ฐาน2แต่ล็อกฐาน ล็อก2ฐาน2เหมือนกันตบเลขชี้กำลังไว้ด้านหน้าคือ3ล็อก2ฐาน2เนี่ยต่อไปนักเรียนจะคล่องตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น concept ที่พูดตรงนี้ก็คือ การเปลี่ยนเลข ยกกำลังให้เป็นสมการล็อก นะให้เป็นสมการล็อกนั่นเองนั้นต้องจำหลักการตรงนี้ให้ได้ครับ <coughs> ดูตัวอย่าง นี่จะหยุดคลิปไปก่อน มันจะยาว